บกราบสวัสดีครับพี่น้องกราบสวัสดีตอนเช้าๆครับเช้าวันที่อะไรอยู่บ่นี่
วันที่
สิบเก้าบ่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ครับวันที่ยี่สิบครับพี่น้องยี่สิบมกราครับบ่าวตัวใดครับได้สวิงใกล้ๆดินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีดีสานครับ
ครับ ได้คู่ว่าสิมาหาเบิ่งหอยกาบครับพี่น้องหอยกาบหอยสมนกเนาะ
หอยกาบหอยซบนก
ครับบ่าวสิมาลองจกเบิ่งปลาหากล้วยนำบ่สิมีคือบ่มีครับมาลองเบิ่งก่อนมื้อนี้ครับมื้อหน้าจังสิมาเอาจริง
ครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวตามไปลุ้นกันครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตหัวไม่ดินครับพี่น้อง ก็มา ครับ หาเลาะเบิ่งหิมเซ่ครับพี่น้องครับพี่เรือ ครับเรือเขาเจ้าเตรียมไว้ครับนี่ละเตรียมไว้ย่ามน้ำขึ้นครับพี่น้อง ช่วงหน้าฝน เพิ่นกะทิพอได้ไปหาใส่หม่องหาใส่เบ็ดเถือครับพี่น้องนี่ครับ เรือ เพิ่นก็ไว้นี่ตลอดพูนครับใส่ถูใส่ยังมาอย่างนี้ <laughs> บ่าวเลยมาลองมึงครับพี่น้อง มาลองหามึงหอยน้ำ ครับได้สวิงมานำ ที่โจกเบิ่งปลาหากล้วยว่าสิได้บ่ จักสิเป็นยังไงครับบ่ได้ลงเบิ่งยากเกียย้อนหนาวครับพี่น้องมื้อนี้เออลมที่งานงานนี่ครับ กะคาคาเพิ่นได้โอ้ยน้ำมันยังไหลเทดิน
หาหอยพอเขียดใต้ได้ไหม
ได้เขียดใต้บ่ เขียดใต้เลี้ยแต่บ่เอาน่ะมามึง
โอ้เสียมลง
เสียมก็บ่มาได้แต่คูมาพี่น้องแนวใส่ก็บ่มี เห็นจักตัวครับ
ผู้เดียว
โอ้ย <laughs> ว่าแต่ว่าอะไรว่าเห็นตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> โหดโหด คือบ่ล่ะมีบ่ มันเขียดน้อยตาบอดตัวเดียวบ่
เมียนบ่ ไปขัวหอย
ครับ
เอาไปขัวหอยเหรอ
<laughs> ครับผม ที่ย่างไปหาเบิ่งแถวไหนพี่น้องนะ เป็นเดินสาย ป้า
อู้ที่ไปกินหอย
เอ๊ะ มันเลิก ผมสิมาแถวนี้ดอก ป้ากระเป๋าเงินล้านผู้ใดมาเฮียลงแถวนี้ ครับพี่น้อง มันกระเป๋าเงินล้านฝรั่งบ่มา ไอ้กระเป๋าขาดคนซื่อๆ เฮ้ยว่าเป็นสิมีเงินล้าน โอ้ยบ่มีหยังดอก โอ้ยครับ เดินสายดีดีครับพี่น้อง หุ่นละ
นี่บ่บ่โต
เดินสายงามครับไอ้ดิน เดี๋ยวบ่าวสิหาเบิ่งหอย หาเบิ่งหอยแน่ เออสิหาเบิ่ง ปลาหากล้วยนะครับ
เดี๋ยวอาจจะเอาอยู่ฟังนี้เด้อ
ครับ มื้อนี้ก็ไข่แน่ครับพี่น้องบ่เย็นคักปานใด แดดแอมๆไปครับไปไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หอยหลายบ่ครับเย็นแฮง มา บ่าวโตเตรียมโตก่อน เสียขันยาวก่อนอู้อู้ถอดออกก่อน
หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
มีบ่ไอ้ดิน
หอยกราบ หอยกาบใหญ่
ป๊าดนี่ก็ฝังมาหลายได้ดินี่
ฮะ
อุ้ยฝังน้ำนี่ครับ
เงิน
ป๊าดเดี๋ยวบ่าวสีเบิ่งพี่น้องฝังเป็นครับฝังเป็นจีนพี่น้องน้ำใสๆล่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่นี่บ่าวสีเบิ่งดีๆโอ้ใหญ่ครับไอ้ดินนี่นี่พูดครับล่ะ
หน่วยใหญ่แห้งครับ เอาโลดครับเอาโลด
พูด แม่นมั้ยครับนี่ พี่น้องอาจจะบ่เห็นคักเด้อครับ นี่เพิ่นฝังนี่ นี่ครับมีแต่หอย ครับหอยโอ้ยครับหน่อยงามนี่
นี่นะเจ้าแท้
อุ้ยงามครับครับ พี่น้อง
เห็นบ่
ฝังงามงาม
หลายอยู่บ่
หลายครับ พี่น้อง นี่ เห็นครับบ่ครับนี่ อืม นี่ครับลักษณะคนฝัง ว้าย เบากระหนาวหัวเบา เงินน้อยเน่าหน่อย <laughs> ครับ อุลามิตรอยใหญ่ๆงูก็หน่อยงาม
งามบ่
งามงาม ไปหาหอยกันบ่หุ่นบุ้ยเรา โอ้ยงามงาม อืม
เดี๋ยวพัดก็เอาตัวบาโต
ครับ ตัวใหญ่พี่น้องนะ ครับ กันนะนี่บ่ปลาหากล้วยลองเบิ่งกันนะ
จัดการบ่เป็น
กล้วยได้ได้
หอย ตาย
ไอ้แนวไหน
หวดหำล่ะ ไม่เย็นแต่พี่น้องเออ
เนี่ยมีอยู่ดิ
ฮะ
ครับขอตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับปลาหากล้วยพี่น้องขอตัวหนึ่งนี่
หอยกาบครับหอยกาบ
เนี่ยดินแหละ
เออ นี่เลย
พูดละครับดินเดี๋ยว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  ครับเอาไปนำครับ โอ้ยโอ้ยคือจับยากเลยเหรอ เราเสียไปใส่ขู่ ครับใส่ไปในขู่นี่แหละ เอาน้ำใส่จักหน่อยกัน
ฟังมัน
ครับ พูดพี่น้อง ก็หนึ่งหน่อยๆอยู่ เป็นตัวเดียวเท่านั้น ปลากันดิ
แม่นบอกหอยมันเลย
ว้า ถ้าหากกล้วยกับตัวเดียวท่านบอก หอยที่งามไร น้ำก็คือบ่ลกบ่เลิน บ่ลดปานไหนเนาะ
โอ้ยพี่น้องผม เสียบคือกีกีกีด้วย
หลายบ่ดิน มา
ซบนกซบบนก
เออ บ่ ดินเดียวมองจ่อๆนะ หลายบ่ดินเนี่ย
หลายอยู่
เอ้า ดูครับละ
โอ้ย
<laughs> วัด กามีพัดติดเสียบกินเที่ยงครับพี่น้อง
พี่น้องครับ
พูด วัดมาหลายแถวๆนี้
ยูบวกหน่อย
ว้าพี่น้อง <laughs> หลาย
เอ้ยหน่วยนี่
ครับ
เอ้ยพี่น้อง เอ้ย ไป
กล่องเห็นหมดละเห็นหมดละกล่องนึง
พูดอะไร เห็น
ว้ามาหลาย
โอ้ยแม่แม่ครับ
โอ้ยเอาบวกหน่อยนี่ก็พอแล้วนี่ผู้ชม <laughs> ว่าหลายครับ
โอ้ยน้ำเย็นมาเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
อ้าย
โอ้ยหอยกระหลายน้ำกระเย็น โคตรกระแข็ง
เอา ยังก็ <laughs> ใครหรอก
โคตร
บู๊ยโอ้ยมาตรงนี้เอาไก่เอาน้องนี่
เออ จีเมียละ
<laughs> เอาละ
ต้นบวกน้อยๆพี่น้องเอ้ยมาขอนอยู่นี่ตัวนี้มุ่นขอนยี่แม่ข่อย
เนี่ยว่ามีขา
ว่าไร
เอา อาจารย์เอาน้องนี่ก็เข้าอยู่
เออพ่ออะไรมือดิ
<laughs> ไหน ครับ
ว่าต้องไปไกล
เอาว่าอยากเขากินพี่น้อง
มือแหงโคตรแหงพ่อพี่น้อง พูดอ่ะ
ฮะบ่เบิดน้องนี่บ่เศร้า
เห็นบ่
บ่เบิดน้องนี่บ่เศร้าดอก
เห็นภาพอะไร
นี่
อืด
ว้าอะไรกัน
อืด เป็นยังนี่ตีนเบาโตเลย
โอ้ยโอ้ย
พูดอ่ะ แม่แม่ครับ
ครับนี่ล่ะ อุ้ย หายก็บ่คำ
เนาะ
บ่ คำ
มาบ่พอท้องคำเนี่ย
นี่ผมห่ออยู่อันนั้น
ฮะ
ห่ออยู่กระเป๋าว่าเป็นสิมีเงินแสนคน ว่าสิได้เงินแสน
พี่น้องเอ๋ย พูดอ่ะไปจี้จี้อยู่เบาโต
หลายครับหลาย
หลายแห่ง นี่ พูดน่ะ
โอ้ยแจ็คจะสิลงกันนี่ก็เฮาก็สิบ่
เนาะ
ว่าหนาวปานใดไปลงหนองใหญ่แล้วมันโหดเบิด
ว้าย หดเบิดแล้วหดเบิดแล้ว <laughs> อุ้ยพี่น้องครับ ด้วยนี่ โอ้ย มาปวดแท้
เอาที่แค่นาเราไปหาบอกหน่อยๆเด้อ
เออ มันขอนไง มันขอนโตลง
ครับ
พูดน่ะ
นี่
พูดน่ะ
โอ้ยอยู่พี่ก็มี โอ้ย
ต้องขวดเบิ่งนะครับมันอยู่ในอดีตมันหลี
แต่ว่าหันดากไว้อย่ามาไก่กันเด้อนะ
หามโต๊ดกับพ่อ
หามบ่ได้แล้วเทียมัน ไปสิไปหามได้เรื่องธรรมชาติ
ห้ามตดใส่กันนะ <laughs>
ว้านี่ที่หอยกาบครับพี่น้องเห็นละ เฮ้ยเฮ้ย
พูดล่ะ เออพี่น้องครับ หอยครับหอย มันเยอะมากเลยครับ
ถือว่าหลายเนาะเนาะ
หลายแล้ว นี่แหละมันอยู่เส้เนื้อเนี่ยสิละ ว้ายพี่น้องผม พูดล่ะ เออน้ำปักดาก
ว้าจิน
อุ้ ยแห่งคนลงเลือกแห่งหลายบาวตัว
เป็นดิจินแต่หน่อยว่าเป็นหอยไงเนี่ยนี่น้ำที่เบิกเบิก
เออ ปูพ่อปูเมตตาเฮา ว่าพี่น้อง มีแตัวหน่วยใหญ่ๆครับ เฮ้ย
ไปพัดต้มยำ
บวกเดียวนะครับบวกเดียว
นี่ครับละ โอ้ยแอลส่งโอ้ยหมดแล้ว
เอาตัวนี้แหละ ก็เลย
ผมนี้เป็นคนชอบหอยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวที่พ่อละ
มาหลายแท้
มาติมีแนวใส่เมื่อผลปันนะ น้องเดี๋ยว
พี่บ้าวตัว จกก็ตับตับแหงจกลงเลือกแหงได้หลายพี่น้องเอ้ยพูดนะ
หลาย
แม่ครัวครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ยครับ
ได้ น้องเดียว มาร่วมกันจังไดอยู่นี่
อย่าอย่าเป็นไอดินบ่ลงเบิ่ง
พูดนะ เออ เกิดเป็นรบติดหางงงงงงงอยู่หัน
ของแถวอยู่นี่เด้อนี่
พูดนะพี่น้องเอ้ย
ครับ พูด
ฝังโตเต็มดินเลย
หลายครับหลาย
พูดนะ ตา
โอ้
พี่น้อง พูดนะ
หอยข้างไม่ธรรมดา
เนื้อเต็มเต็ม
ครับ
เฮ้ย
แต่งั้นพี่พออีกบวกหนึ่งก็เที่ยวนี้เบิด
ได้แค่นี้ก็หนาวแล้วล่ะ หนาวมากก็หายใจบ่ออกเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วครับเอาเนี่ยโห
เลือดมันกาม
ว่าเป็นว่าเฒ่า
โอ้ยเฒ่าแก่มากก็เป็นไปเบิด
ความเฒ่าบ่ปานนี่ผู้ใดเด้อครับ
เออ
นี่แล้วจะมาบ่าวบ่อยากจัดวันเกิดมันหัวอายุเจ้าของ ตัวตัวเจ้าของบ่ได้
<laughs> เออ
ป้า
หอยครับหอย
จะตั้งไรดีหน่อยดิเนาะ
หลายแล้วเอานี่ก็พอแล้วล่ะครับ
เว้ยก็สิพอผมเดี๋ยวนี้เบิดเบิด
คุณอ่ะ บาด
เนี่ยหลาย
มาหลายแท้ พี่น้อง
บวกได้หน่อย
เพิ่นมากองอยู่นี่เบิดเอาโหลด
ในงบน้องยังไงยังถือว่าได้หลายปันคำนี้นี่
โอ้ย อาพูดอาเป็ด มาหลายแท้พี่น้องเอ้ย คุณอาบ้าวตัว
โอ้แอล
โอ้ย มาครับ
กระตังหลายครับ
โอ้ย หอยกราบครับพี่น้องหอยกราบ
เอาไปได้ก็ยังวนเบิดอยู่ โอ้ ครับมิตรน้อยบางใหญ่ กระตังหลายอีหลี นี่ เอาไว้ที่รอครับมี ครับละ แมงกีทอนครับ ปล่อยเพิ่นจ้ะครับบ่มีโอกาสได้ต่อครับพี่น้อง ครับกูปีนี้โว้ยครับต่อเพราะว่าลม
พูดน่ะ
ลมแห้งเลยบ่ได้ต่อป๊าด
ต่อหยัง
โอ้ยยังที่รอครับแมงกีทอน
โอ้ย
พอดีลำโพง บ้านในดินมีครับจังมือเดี๋ยว
พูดน่ะพี่น้องผม เอาเอา
ครับ ครับวางอยู่ใกล้ๆนะตัวนี้
ให้เรียกกล่องมาทางหันไปทางด่าเขาเนาะ
เออ
เฮ้ยด่าขาคือเขาก็จะไข่อยู่เนาะ
อันมันมีครีมท่านี่ล่ะ
คนสิถ่วงแล้วมันที่ว่าดากสองบาวคือไล่แต่ปฏิว่า
มีบ่ละครีมท่าดา
บ่มีนี่ล่ะ
เสียงที่แพงเลยจัง
ล่อล่อขี้มจากน้องจีน่าอยู่กับบ่ส่งมาให้จักเที่ย จักไปใส่น้องจีน่าน้องข่อย พูดน่ะ เจ้าอีแม่ครับพูดน่ะ ครับ
เห็นไหม
โอ้ย
ครับหลายครับ
โมโพดโมโพดแถบ้าวตัว
หลายเอ้าไม่ได้หันไปดิ
แม่นี่ นี่เอามือเขาไปได้ลองหากไปบางที่ว่าบ่เชื่อ
โอ้ย โอ้ยบ่อยากไปไกลพี่น้องนะ จุดเสี่ยงอันตรายแล้วสิเขาไปทางนั้นก็ดี
พูดน่ะ
สิว่าคือเต็มโกนคือเต็มดัง
โอ้ย
มันบ่ไว้ใจให้บ่ได้เด้คันมาอยู่ทาง
มันปวดบ่ เดี๋ยว
ครับโอ้ย
ปวดหอยอยู่ในหม้อพอลงมา
ตั้งไรอีกเนาะ
หลายแล้ว หลายหลายครับ โอ้ยเดี๋ยวให้แม่แม่มาหาน้ำกันเด้ พูดน่ะเบ้ยหน่วยมัน พี่น้องผมเอ้ยพูดน่ะ
ครับบ่ซื้อน้องใหญ่นี่คันเฮา ตั้งใจว่าสิเอาคักๆนี่ครับโอ้ยบ่น้อยเด้อ
ผมทรัพย์มหาศาลเลยครับวันนี้
ลงบวกเดียวก็ได้ บ่น้อยนะ
พูดน่ะ เฮ้ย อันนี้โบเบิด อีพออีแม่ อ่ะปุ้ยพี่แห้งหลายเบาตัว
หลายพอเลย
นี่ล่ะ
คือเรื่องสิเบิดเลย
บ่เบิดเด้
บ่ทั้งผมนี่
พี่ พี่เบิ่งบ่จงไว้พี่น้องเบิ่งโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย พี่น้อง หอย ตัวผมมันคนชอบหอยตัวผมมันคนชอบหอยเห็นจิตใจลอยติดตามตามหาแต่ก่อนหอยมีราคาแต่ก่อนหอยมีราคาไปซื้อเขามาหลายแสนหลายหมื่นราคามันขึ้นหอยไต่สายมือตึงตึง
กระดาษหอยตัวนี้หอยเอียงนี่ นี่นี่แหละหอยดาว
ว้า ลงไปลงมาภูมิแพ้ก็ค่อยก็ขึ้น ความดันค่อยขึ้นพี่น้อง
เหียนหอยนี่บ่
หอย พูดน่ะ เอาตัวเบิ่งเนี่ย
ครับ
หิมเดียวได้นี่
พี่น้อง
หิมนี่มาหอยใหญ่แท้
หิมตัวโอ้ยโอ้ย อะไรคุณ ป้าได้ดิ
พูดแล้วครับ ว้า
เราเขานำบ่ได้หิมนั่น
พูดน่ะ
เขาใหญ่บ่เคยหอยบ่
พ่อใหญ่บ่เคยพอหอยจ้าที่เกิดมา พูดน่ะ
ปาดครับล่ะพี่น้องอู้แจ๋พี่น้อง
ตายตายบ้าวตู่จะเอาเมียเบิดบ่เฮา
บ่เบิดกับตัวเบิดละเสียดายครับ
เฮ้ย พูดน่ะ
บ่มัน
มันหาง่ายๆพี่น้อง
โอ้ยอีเมียว่าอย่ามาตัวเลยเถอะ
บ่แม่นว่าหาบ่ง่ายพี่น้องหาง่ายอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องย่างเลาะโดน
บ่ไง เออ บ่ไงจังเลยน้องเดียวหน่อยบู๊
น้องหน่อยๆได้เป็นกระสอบ
อู้มาหลายเด้อ
พูดน่ะ
ปาดตาดิโท
พูดน่ะ
พูด
เสียบอยู่คักแน่เพิ่นเลย
โอ้ย สิบ่ออกหอยกันบ่บัดนี้ ในหลายๆยิง
หอยกาบนี่พี่น้อง
อาทิตย์ละออกหอยอ่ะดิเนาะ
การการเอาไปเฮ็ดเมนูนี่ หลากหลายรูปแบบนี่ครับ
ครับ
เพราะว่าหอยชนิดนี้เพิ่นสิมีไข่ข้างในนะครับ เขาพาออกพาออกแล้วก็ล้างเสื้อน้ำไว้ดีพี่น้อง
นี่เด้อมันอย่างหยาบเนี่ยครับเนาะ
เนี่ยตากแดดเดี๋ยวไปทอดกรอบๆบางทีละพี่น้องเพราะว่าคือมีหน่อยแท้เพราะว่า
ใช่โอ้ยโอ้ยรสดีแล้วมั้ง
เอ้ย
ครับแต่ว่าหยาบๆเที่ยงกินได้หลายนะพี่น้องยำบ่ได้ก็เลือดเอาโลด
กรอบกรอบกรอบครับ
บอกเลือดเอาโลด
อืม
กินไปกินมาติดคอสิว่าว่าลงโรงพยาบาล
ต้องหูวิธีเฮ็ดเพิ่นครับ
ป้านมาหลายเลย ครับแล้วคนก็มาพัดกะเพราเด้อพี่น้องต้มต้มแล้วก็เอาทำความสะอาดทา
พากรีดกรีดไข่เพิ่นออกเข้าไปล่าง
ครับเพราะว่ามันส่วนไข่บ่ครับเพิ่นอยากเมากันเลยนะ
แม่น ก็บ่เมาหรอกครับกินหลายมันหั่นยืนบ่เมา
โอ้ กลัวเพิ่นเสียนเนาะ
เป็นเฮากรีดกรีดออกเฮาก็ล่างออกไปตากแดดเดียวที่ละพี่น้อง ทอดบ่ฮะนี่
ครับเขาเจ้าโห้ยรสดีคุก
โอ้ย
หมวดกระเทียมหมวดหยังเด้อพี่น้องครับ
กรอบ อย่ามองข้ามนะครับถ้าเรารู้จักทำกิน
แต่ว่ากับ แต่ว่าก็บ่อยากบอกสูตรเพิ่นได้เรื่องยันเบิด
อืม
<laughs> ครับผมละ มาหลายเลยดิ
ไปซื้อหยังหอยลายแพงๆมาหาหอยกาบบ้านเฮานี่ไปเฮ็ดเมนูกิน
โอ้ยหอยกาบลำบานก็อึดอยู่เด้อครับ
โอ้ย
บ้านเบาก็ได้ไปขัวเอาก็เป็นหอยไงหอย
บ้านบ่าวดินบ่อึดครับอยู่เซเหนือนี่แฮงทอฝ่ามือนี่ พูดน่ะบางทีมันเสียบอยู่น้ำหากใหม่บ่าวตัวละ พูดน่ะ
ครับ โอ้ย
อาด
บ่หวานบ่ไหวพี่น้องก็เต้นนี่ก็ดี
อาด
มาปวดพี่น้อง ครับเอาแต่น้องนี่ก็สิเศร้าแล้วครับ
ครับ
ถือว่าคุ้มแล้ว
ว้าย
อีหยัง
มันมันใหญ่ถึงว่าเฮ็ดแปดแลดออกมาถึงคืออันนั้นแท้
แม่หอย
พูดน่ะ
แม่หอยบ่
แม่หอย
<laughs> เจ้าแม่หอย
พูดน่ะ พี่น้องเอ้ย
ครับ
พูดน่ะ
โอ้ยน้องหน่อยๆก็มาได้หลายเนาะ
บ่าวตัวบางทีล่ะ
ครับก็ตั้งหลายอีน้องนี่
พูดน่ะ พูดน่ะ อาด เอาหนีบ่เบิดพี่น้องอันบวกเดียวนี่
ขนาดฟังเรื่องมึง
อันนี้เป็นริมเซ่เด้อครับอันมันก็เป็นขาดว่างลักษณะนี่เพิ่นก็มาร่วมโตกันมึงนี่พี่น้องครับ
ส่วนมากคนก็ว่าไปเถอะก็มาสั่นเพื่อที่ยืนเป็นไงเนาะ
แม่นี่
นี่บัวนี่ล่ะ
กาสิอยู่เป็นไงฮอดปีนี่ผลพุ่นละ
ได้ไหนเป็นบ่ได้เซตก่อนเซตโจร
พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ว่าสิเลย ว่าสิเลยคู่บ่นี่ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องบ่ต้องเบิ่งนี่ครับนี่ล่ะ นี่กองหนึงนี่ ว้าดครับกองใหม่เลยครับคุณ กองเก่า นี่ล่ะ บวกก็บวกใหญ่เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยนี่เนี่ย บวกหน่อยๆครับ ขนาดเอาเวิร์นเบิร์ดคักซ้ำนั่นแจนั่นบ่ได้เบิ่งคักซ้ำ
เบิ่งพี่น้องบวกหน่อยๆเป็นริมเซ่ที่มันขาดว่างเนาะบ่าวโตเนาะ
ว้าดครับคักได้เนาะครับเนาะ
โอ้ยเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เอานี้กับซิบ่เบิดคำนี่บวกจอมเดียวโอ้
คุณครับล่ะ <laughs> ว้ายกูคือสิเต็มแล้ว
โอ้ย
ใครเนี่ยเอาสวิงมานำครับ
เต็มคุ เบิ่งมีตัวใหญ่ๆพี่น้อง หาอยากหากินสืบมือพี่น้องเอ้ย หอยนางหลอกหอยนางล่มก็บ่ได้กินน้ำบ้านเขาดอกกินมาหอยกาบนี่ล่ะ
โอ้ย เออเฮ็ดจังได๋เขาบ่มีเงินเขาถูกลงไปเลยล่ะ
เออ
ไอ้บอกซื้อเลขก็บ่ถือจักเที่ย
เออ
อีแม่ว่ากินห้อย
ว่าสิ
กินห้อยเลขกันที่ว่าซั่น
เออ ว่าสิได้ กินหอยแครงหอยหยังน้ำเขาอันซื้อเลขก็บ่ถึกพี่น้อง เออ
นี่ครับใครแน่ไดตัวนี้มานำ
ใส่ใส่
ครับคู่ก็เต็มแล้วเด้อครับพี่น้อง
ให้มันโอบใส่ไว้เนี่ยสินะ
สิมาแหย่บ่
ล่างเตะเตะ อย่าอันนี้ อันนี้ตุ่มนะครับ
ครับว้ายบ่เอาจังไหนเนี่ยมาหาครับ
โหดโป้ยบอกหอยพี่น้องเอ้ยไผสิคือว่ามันมาร่วมตัวอยู่นี่
กับตั้งหลายผู้โลกพะงาน
เกือบว่าบ้าดินมาลงเบิ่ง พูดน่ะ
โว้ยแต่ตัวในกองนั่นก็จะมาหน่อยมาหน่อย
เสือคนนี้ไม่ได้ดิ
ครับ
ไอ้ เอาของ เต็มโคพี่น้องโคนี่เต็มแล้วครับ
ผู้นี่เต็มครับคุณนะเดี๋ยวกองคุณ
โอ้นะ
ทีละ
โคนี่เต็มแล้วพี่น้อง
บ่หน่อยนะโว้ยบวกหน่อยมาเป็นตะอ่อน้ส่วน
โอ ย หน่วยเพื่อนพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ
ครับสุดยอดเลยพี่น้อง
บนลงคลิปหลายมือพากันซ้อมล่ำพี่น้องครับ
อืมยัง
ฝากในเด้อพี่น้องยศนาพ่อหน้าค่าครับ ทีมงานคอนเสิร์ตหมอลำสิง
ครับมักแนวใดก็ได้เบิดครับแล้ว
วงใหญ่ครับ ลำสิงลำกรลำกรประยุกต์
แล้วแต่เจ้าภาพครับพี่น้องแต่ว่าจัดเต็มคือเก่า
ครับ
งบหน่อยงบหลายก็จัดไปคือเก่าครับ วิถีชีวิตครับบ่ได้ไปลองไปล่ำก็หาอย่างหากินจังซี่แหละครับพี่น้อง
พี่น้องพวกนี้
ป๊าด
คู่หนึ่ง
ว้ายว่าเป็นคู่
กับอีกหนึ่งสวิงอันนี้ก็สิเป็นคู่ที่สองผลละเนาะ
อุ้ย ครับพี่น้องนะ
คู่ละโอ้ย เบิ่งในพี่น้อง
เบิ่งไปเบิ่งไกลๆครับ พี่น้องคนละ
โอ้ยพูดนะ
นี่ครับตะบิงนี่ว่าหน่อยนะตะบิง ครับทุดทุดทอดานครับขัก
หลายพอโลเนาะ
เนี่ยครับ ครับเบ้ากะสีได้กลับเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับถ้าไปดินกะสีได้กลับล่ะ
ครับคลิปนี้ก็ไว้สำนีสักก่อนเด้อครับพี่น้องครับ
ครับให้พ่อพี่น้องครับ
พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับสวัสดีคร
ครับ ครั บสวัสดีครัับ
บ